เพราะฉะนั้นเวลาท่านเรียนกฎหมายอาญาท่านต้องเน้นในส่วนของหลักกฎหมายเป็นหลักฮะ นะทีนี้เรามาดูประเด็นที่ออกข้อสอบกันนะครับมีทั้งหมดสามประเด็นนะครับในส่วนของประเด็นแรกนะในส่วนของประเด็นข้อสอบข้อแรกนะครับเขาจะทดสอบท่านในเรื่องของเหตุยกเว้นความผิดครับว่าแบบเนี้ยมันใช่การกระทำที่มีเหตุยกเว้นความผิดไหมเป็นการป้องกันหรือไม่นะครับซึ่งในเรื่องนี้ฮะ ตัวผู้กระทำเนี่ยนะครับเขาถูกลักทรัพย์ไป นะทีนี้พอถูกลักทรัพย์ไปเสร็จปุ๊บเห็นโจรเขาเลยวิ่งไปเอาไม้เนี่ยตีโจรครับเพื่อเอาทรัพย์คืน ถามว่าการที่เขาเอาไม้ตีโจรเพื่อเอาทรัพย์คืนแน่นอนครับมันเป็นในส่วนของการกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย แต่มันมีเหตุยกเว้นความผิดไหมก็คือเขาจะอ้างป้องกันได้ไหม ซึ่งในเรื่องนี้เขาก็ทดสอบท่านในเรื่องของมาตราหกสิบแปดครับว่าในส่วนของความผิดฐานลักทรัพย์ วินาทีที่โจรลักทรัพย์เราไปและยังครอบครองทรัพย์ของเราอยู่ นะครับถือว่ามีพยันตรายที่เกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายเกิดขึ้นและยังไม่สิ้นสุดลงฮะนี่มีอยู่ตลอดจนที่โจรเนี่ยพาทรัพย์เราวิ่งหนีไป